สุดอบอุ่น คนเสื้อแดงแห่ต้อนรับทักษิณมาเยือนโคราช ส่องทะเบียนรถเลขสวยมาก คนเสื้อแดงโคราชแห่รอต้อนรับทักษิณ เปิดทะเบียนรถ ลุ้นโชคต้อนรับปีใหม่ งวด สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงบ่ายวันนี้ ยี่สิบ ธันวาคม นายสมโภชประสาทไทย แกนนำเสื้อแดงโคราช พร้อมคนเสื้อแดงโคราช พากันเหมารถเดินทางมาที่ท่าอากาศยานนครราชสีมา เพื่อรอต้อนรับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่จะเดินทางมาเป็นประธานเปิดตัว นางยลดาหวังสุภกิจโกศล หรือมาดามหน่อย อดีตนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เจ้าของโรงแป้งมันเอี่ยมเฮง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งส่งออกแป้งมันสำปะหลังไปต่างประเทศรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ที่สวมเสื้อพรรคเพื่อไทย ลงสมัคร รักษาเก้าอี้นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา พร้อมกับเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นครราชสีมา สังกัดพรรคเพื่อไทยอีก สี่สิบเอ็ด คนในวันนี้ ซึ่งในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้นั่งเครื่องบินส่วนตัวมาถึงท่าอากาศยาน นครราชสีมา โดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมด้วยนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภ ประธานพรรคชาติพัฒนาและแกนนำเสื้อแดงอีกประมาณ สามสิบ คน รอให้การต้อนรับ โดยคนเสื้อแดงได้มอบพุทรานมสด จำนวนสามฉลอมให้กับนายทักษิณ พร้อมกับเข้าไปกอดด้วยความดีใจและคิดถึง รวมทั้งขอเซลฟี่ถ่ายรูปรวมกับนายทักษิณ ก่อนที่นายทักษิณจะขึ้นรถตู้โฟล์คสวาเกนสีดำ ทะเบียน ออ่างสฤษี หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กรุงเทพมหานคร ไปยังโรงแรมเซ็นทารา อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเปิดตัวนางยลดาหวังสุภกิจโกศล ว่าที่ผู้สมัครนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือสมาชิกสภาจังหวัดนครราชสีมา จำนวน สี่สิบเอ็ด คนที่จะลงสมัครชิงเก้าอี้ในนามพรรคเพื่อไทย ด้านนายสมโภชประสาทไทย แกนนำเสื้อแดงโคราชบอกว่า รู้สึกดีใจที่อดีตนายกทักษิณเดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ ทุกคนมาด้วยความรัก หลายคนที่ได้ทราบข่าว พยายามประสานติดต่อ เพื่อรวมตัวกันสวมเสื้อแดง มาคอยต้อนรับซึ่งต้องบอกเลยว่าท่านทักษิณเป็นผู้นำระดับโลก ย่อมจะมองออกว่าประเทศชาติควรจะพัฒนาไปด้านไหน การเดินทางมาโคราชในคราวนี้ จึงน่าจะเป็นนิมิตหมายอันดี ที่จะทำให้บ้านเมืองเจริญ รุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้ง ส่วนการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่มีขึ้นเร็วๆนี้ ซึ่งมีข่าวว่านักการเมืองท้องถิ่นหลายคนจะลงสมัครชิงตำแหน่ง ในนามพรรคเพื่อไทย ก็ถือเป็นการรวมพลังกันให้เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะโคราช มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยถึง สิบสอง คน ก็จะทำให้การเมืองบ้านเราเป็นปึกแผ่น สามารถนำงบประมาณมาพัฒนาบ้านเราให้มากขึ้นด้วย ขณะที่เจ๊เก่ง ตลาดไทย หรือมาดามเก่ง ผู้ผลิตยาดมสมุนไพร ตรามาดามเก่ง ตลาดไทย แกนนำเสื้อแดงปทุมธานีบอกว่า วันนี้ก็มีโอกาสได้มาต้อนรับท่านอดีตนายกทักษิณ ดีใจที่ท่านกลับมา น่าจะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กินดีอยู่ดีเหมือนเดิม และความยุติธรรมกำลังจะกลับมา ซึ่งโดยส่วนตัวมองว่าท่านทักษิณเป็นผู้นำที่เก่ง มีความเอื้อเฟื้อ มีประสบการณ์เป็นนักพัฒนา เรียกได้ว่ามีความพร้อมทุกด้าน ก็ขอให้ท่านได้กลับมาทำงาน อย่าเพิ่งระแวงกัน ให้โอกาสท่านได้ทำงานก่อน เพราะชาวต่างชาติทั่วโลก ต่างให้การยอมรับว่าท่านเป็นคนเก่ง พี่น้องคนไทยควรเปิดใจ เศรษฐกิจประเทศจะได้ดีขึ้น